หากคุณเลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้หรือตั้งใจดูคลิปนี้ก็แล้วแต่ในวันที่สี่ สิบสี่ ยี่สิบสี่ เดือนสี่ ปี สองพันยี่สิบสี่ บวกลบนะก่อนสี่วันหลังสี่วันไม่เกินนี้นะต้องบอกเลยว่ามีโอกาสเหลือเกินว่านับตั้งแต่วันที่คุณชมคลิปนี้ดวงชะตาของคุณจะดีวาจาจะมีเสน่ห์พูดจาอะไรชักจูงโน้มน้าวใจคนได้มีโอกาสที่จะเรียกทรัพย์เรียกสินเรียกเงินเรียกทองดึงดูดความสำเร็จมีชื่อเสียงโด่งดังนับตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไปอ่ะ ขอดูพลังงานเพิ่มเติมอีกสักหน่อยนะว่าไพ่อยากจะสื่อสารอยากจะบอกอะไรกับคนที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้อ่ะขอดูพลังงานอีกสักหน่อยโอ้โห ต้องบอกเลยชีวิตจะไหลลื่นราบรื่นเออหยิบจับอะไรมีโอกาสประสบความสำเร็จได้ง่ายเหลือเกินนะต้องบอกเลยว่าความสำเร็จเกิดขึ้นง่ายมากอะไรก็ดูไหลลื่นนะราบรื่นราบเรียบนะประสบความสำเร็จได้อย่างคล่องแคล่วว่องไวไหลลื่นเออนะอะไรอีกอะไรอีกที่ไพ่อยากจะสื่อสารอยากจะบอกกับคุณโอ้โหต้องบอกเลยดวงแรงดวงแข็งใครก็ทำอะไรคุณไม่ได้นะศัตรูคู่แข่งนะใครคิดร้ายจะพ่ายแพ้แพ้ดวงตัวเองไปนะต้องบอกเลยวาจาดีมีเสน่ห์มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาชีวิตทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างราบรื่นไหลลื่นรุ่งเรืองรุ่งโรจน์ มีโอกาสชีวิตจะดีขึ้นกว่าเดิมรุ่งเรืองมากขึ้นกว่าเดิมรุ่งโรจน์มากขึ้นกว่าเดิมร่ำรวยมากขึ้นกว่าเดิม